สวัสดีจ้า ล๊อตเตอรี่พารวยมาแล้วเด้อ จากที่สองมื้อบ่ได้ลงคลิป ตอนนี้ยายมาแล้วจ้า มาแล้วมาแล้ว อ่า ก่อนอื่น ก่อนสิเริ่มเนาะ เว้าถึงที่มาที่ไป ความเป็นไปเป็นมา อันนี้คือคำเตือนนะคะ สิ่งสำคัญที่เฮาสิลืมบ่ได้เนาะ มันเป็นผลดีสำหรับทุกคนนะคะ อ่า จากนั้นเฮากะมาเริ่มกันเลยเนาะ อ่า แนวทางมื้อนี้นะคะ ถึงแม้ว่ายายสิเว้าวกไปวนมา แต่ว่าเลขมันก็กลับมาอยู่หม้องเก่า คือเก่า แม่นบ่ อ่า รางวัลที่หนึ่งถึงมันสิออกหกโต แต่เฮาก็สิมาเว้าแค่สองโตท้าย เลขล่างสองตัวท้ายมันก็มีสองโต เฮากะมาเว้าแค่สองโต ตกลงที่แน่ๆก็คือเฮาสิเว้าแค่เลขสี่โตทั้งหมด สองโตบนสองโตล่าง ดังนั้นการที่ยายเว้าวกไปวนมาก็คือ อยากให้ทุกคนจำได้ว่าเลขที่เฮาเว้าทุกๆมื้อมันมีแค่สี่โตแค่นั้นนะคะ จากเลขสิบโต อันนี้คือความคิดของยายนะ จริงๆมันก็เป็นแบบนั้นนะคะ ฟัง ฟังยายเว้าแล้วก็ใจเย็นๆลองพินิจพิจารณาเบิ่งเด้อนะคะ ยายก็คิดว่ามันน่าสิแม่นคือแบบยายเว้าจั่งซี้น่ะนะ เลขมันบ่ได้ไปไสมาไสดอก มันเลขมันอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เพียงแต่ว่า อ่า เฮาบ่รู้ว่ามันคือ คือตัวใด เฮาก็เลยยึดหลักสี่โตเลขแค่นั้น สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ ส่วน อ่า เลขหลักร้อยก็แล้วแต่ว่าทุกคนสิมักตัวใดก็จับใส่เบิ่งนะคะ แนวทางมื้อนี้ยายขอเว้าความเก่าคำเก่าคือเก่าอีกนะคะ หลักที่สิให้ยึดที่แรกเลยนะคะ ทุกคน อ่า ที่ติดตามยายนะ ที่แวะเวียนเข้ามาเบิ่งคือสิจำได้ว่ายายเว้าความเก่าตลอดคือเลขคี่ที่ออกบ่อยเนาะ มันสิมีอยู่หกโตส่ำนี้ อันนี้ยายให้เป็น อ่า โจทย์ที่หนึ่งนะคะ หรือแนวทางที่หนึ่งนะ มันก็สิมีอยู่หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ แล้วก็เลขประจำวัน เลขประจำวันนี้ มันสิมีอยู่สี่โตนะคะ เลขประจำวัน คือสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตเลยนะคะ ใช้ได้ตลอดชีวิต สังเกตเบิ่งเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็ใช้ได้ตลอดชีวิตนะ ยายบ่อำ เพราะยายอยากให้ทุกคนมีโชคนั่นนะ ก็สิบ่ได้อำ มีหยังก็คือเว้าแบบจะจะกันไปเลยนะคะ ให้ทุกคนพินิจพิจารณาเอาเองนะคะ อันนี้คือเลขวันต่าง เลขวันต่างหมายถึงว่า อันนี้ความคิดของยายนะ จากเลขวันตัวนี้กับตัวนี้เนาะ มันสิต่างกันคือตัวนี้ มันบ่มี มันบ่มีห้ากับมีศูนย์นะคะ ยายให้เป็น อ่า อันที่สาม อันแรกก็คือเก่า แม่นบ่ที่ยายลงคลิปมา อ่า อันนี้ ถ้าวันที่หนึ่งมิถุนานี่ก็คือเป็นงวดที่สามสำหรับยายสิลง แม่นบ่ อยากให้ยึดตรงนี้เนาะ ยึดถือตรงนี้ ยึดหลักตรงนี้นะ ขนาดโตยายเองก็ยังหลงว่าเลขหายไปคือโตหนึ่งแม่นบ่ พยายามเขียนให้มันงามเลยล่ะ มันก็ได้ส่ำนี้เด้อ แม่นบ่ มันก็สิเป็น หนึ่งสาม หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้า หนึ่งศูนย์ สามห้า สามเจ็ด สามเก้า มันก็ต้องมาเป็นสามศูนย์ มันถึงสิเริ่มเป็นห้าเจ็ด ห้าเก้า เนาะ ห้าศูนย์ นะ แล้วก็เป็นเจ็ดเก้า เก้าศูนย์ แม่นบ่ อืม เจ็ดเก้า แล้วก็ อ่า เจ็ดศูนย์ นะ ตำหนิติได้เด้อ เพราะว่าเนาะ ความเป็นผู้เฒ่าของเราบางทีมันก็ขาดตกบกพร่องไปหลายหลาย ตำหนิติเตียนได้จ้ะ ยายบ่ซีเรียสนะ บ่ซีเรียสในการ คือทุกทุกอย่างการใช้ชีวิตยายก็บ่ซีเรียส บางเทื่อยายมีความรู้สึกว่าตัวยายเองเป็นอัลไซเมอร์หรือเปล่านะคะ บาดนี้ยายสิแยกออกมาให้คือ อ่า อันนี้คือ คืออันที่หนึ่งนะคะ อันที่หนึ่งหมายถึงว่าการจับคู่เนาะ อันนี้อันที่สอง ที่สองนี่หมายถึงว่าตัวนี้ ง่ายๆแยกมาจากตัวนี้เลย ก็สิได้มาเป็นจั่งซี้ อันที่สามนะ ยายก็แยกมาจากนี้ ยายแยกมาจากนี้นะคะ ยายแยกมาจากนี้ บาดนี้เสร็จแล้ว อ่า ตัวนี้คือ หมายถึงว่ามัน มันเคยออกแล้ว แต่ก็บ่แม่นว่ามันสิบ่ออกอีกนะ นะคะ อ่า จั่งซี้เนาะ อืม นะคะ อ่า อีกอย่างที่บ่อยากให้ลืมก็คือ อ่า เป็นหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้า เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า มันออกดู ศูนย์ศูนย์ สามหก อ่า โอเค เป็นหกโต นะคะ เป็นหกโต อ่า บานี้มันกะ เนาะ อันนี้คือหนึ่ง สอง สาม นะคะ คือตัวนี้ นะคะ ตัวนี้ อ่า โอเคเนาะ อันนี้คือเหลือ เหลือจากงวดนี้แหละ ที่มันบ่ทันออก นะคะ มันบ่ทันออก สมมุติว่าบางคนได้หลักหนึ่งมา มันก็สิมีอยู่สองตัว อันนี้เว้าในส่วนนี้ก่อนนะคะ อ่า หลักสามมีมา อืม ซ้ำนี่ เออ หลักสาม เห็นบ่ เขาตกไปสามเก้า แม่นบ่คะ เขาตกไปสาม สามเก้าเนาะ อ่า โอเคจ้ะ มันก็สิเป็นจั่งซี้ บานี้ อ่า อีกอันหนึ่งนะคะ อีกอันหนึ่งที่ยายอยากแนะนำ อันนี้คือเลขวันเนาะ ที่เราเว้ากัน อันนี้เลขวันคู่ มันสิมีอยู่แค่นี้แหละนะ ถ้าไผได้เลขหลัก ไอ้ ได้เพ ได้เลข ได้เลขคู่มา บ่ว่าสิเป็นหลักหน่วยหรือหลักสิบ อันดับแรกยายอยากให้เอามาจับกับเลขวันตัวนี้ ยึดหลักตัวนี้ไว้ก่อน มันก็สิจับออกมาได้ลักษณะนี้นะคะ อันนี้คือตัวที่ออกแล้ว เนาะ ตัวที่ออกแล้ว อืม บานี้ ตรงนี้ก็คือเลขวันต่างที่ว่าห้ากับศูนย์ มันบ่ได้อยู่ในหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าศูนย์กับเลขวันตัวนี้ที่มันต่าง ถ้าต้องการที่สิจับกับเลขวันคู่คือกัน มันก็สิออกมาเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ยายจับให้เลย มันบ่ได้ไปไสเลข มันจะอยู่แค่นี้ ถ้าไผได้เลขคู่มานะคะ เลขคู่อันดับแรกนะคะ อยากให้ยึดกับตัวนี้ ถัดมาอีกถ้าคิดว่าม้วนนี่มันหลาย ยายอยากให้เอามายึดกันกับตัวนี้ มันสิมีตัวเลือกสองข้อนี้แค่นี้นะคะ แต่ว่าอันนี้ก็บ่ต้องอธิบายหลายเนาะ ยายว่ามันสำคัญรอง แต่ไอ้ตัวสำคัญหลัก สำคัญหลักมันจะอยู่ตรงนี้ ตัดมาเหลือแค่นี้ ตัดมาแล้วเหลือแค่นี้นะคะ บาดนี้เสร็จแล้ว อ่า เลข ที่บ่สามารถมาได้นะคะ ที่บ่สามารถมาได้ โอกาสที่สิออกมีน้อย ที่ยายเว้าให้ฟัง นั่นคือเลขคู่จับคู่กันเอง มันสิมีสอง สี่ หก แปด นะ เลขสี่โตวนี่ มันสิจับคู่กันเอง ประมาณว่าสองสอง สองสี่ สองหก สองแปด เนาะ ประมาณนี้ สี่สี่ อ่า สี่แปด แปดสี่ อิหยังก็สร้างที่ว่าเลขสี่ตัวนี้มันจับคู่กัน โอกาสที่สิออกมีน้อย หรือสิเฮ็ดเป็นเลขดับก็ได้นะคะ หรือสิเฮ็ดเป็นเลขดับก็ได้ เด้อ จั่งใดก็พินิจพิจารณาเบิ่งนะคะ จากที่บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อเสาร์อาทิตย์ มื้อนี้ยายก็เลยมาเว้าสิยาวแหน่นะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อันดับแรกคือตัวนี้นะ จับคู่กันแค่นี้ หักออกแล้วตัวที่ออกแล้วเนาะ หลักๆสิเหลือส่ำนี้นะคะ เหลือส่ำนี้ พินิจพิจารณาเบิ่งเด้อ พินิจพิจารณาเบิ่ง แล้วยายสิมีมื้อเลขออกหรือก่อนมื้อเลขออก ให้ยายไปเสาะแสวงหามา แล้วยายสิเอาเลขท้าพิสูจน์คือยายเคยเฮ็ดงวดก่อนมานะคะ อันนั้นคือยายจับเองเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆนะคะ ขอบคุณหลายๆ อ่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ